สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading ถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้นะคะ แสดงว่าคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโชคชะตาแบบกระทันหันบางอย่าง ซึ่งคุณไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันเลยว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นนะ ซึ่งในหนนี้เนี่ยน่าที่จะเป็นสิ่งที่คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ อาจจะเป็นบางอย่างที่เซอร์ไพรส์หรือการเปลี่ยนแปลงที่มันพลิกโชคชะตาของคุณในแบบที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันเลยว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบไหนในเรื่องราวของความรักแล้วก็ชีวิต แล้วก็จะมีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้น เพราะพลังงานของ The Tower ค่ะ มันคือการเปลี่ยนแปลงเพื่อสร้างทำสิ่งใหม่ๆนะคะ มันคือการ rebuild การเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะปรับปรุงหรือทำให้บางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณมันเกิดผลที่ดีในวันข้างหน้า ดังนั้นมันเป็นชะตาที่คุณจะไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันเลยนะ กดยอมรับด้วยพลังงานบวกถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นของคุณแล้วก็ไปต่อกันได้เลยนะคะสำหรับท่านใดสนใจหินมงคลในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาชีวิตและทุกๆเรื่อง คลิกไปที่ลิงก์ Instagram ใต้คลิปหรือบนคลิปอ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนติดต่อแอดมินได้เลยนะคะ Facebook Instagram ไลน์ แอด TikTok ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆค่ะ ขอขอบคุณที่ Support Channel เราเรื่อยมานะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานการเปลี่ยนแปลงที่คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะ ในหนนี้เรามาเช็คกันเลยว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบใดนะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนั่นเองนะคะ หรือในเวลานี้ถ้าในเรื่องราวของความรัก บางสิ่งบางอย่างในเวลานี้ที่คุณดิวอยู่มันยังไม่ดี มันยังไม่ work หรือคุณอาจจะมีคำถามในใจเยอะ เดี๋ยวคุณจะได้รับคำตอบนะ เดี๋ยวคุณจะได้รู้เห็นความจริง แล้วความจริงที่ว่าเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณเซอร์ไพรส์หน่อย แต่มันทำให้คุณสามารถตัดสินใจแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้จะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาแทนที่สิ่งเดิมที่คุณสูญเสียไปนะคะ คุณอาจจะเพิ่งผ่านการสูญเสียมันหนักมาก ชีวิตคุณหนักมากและมันเยอะมากในระดับที่มันความหวังในใจเพียงหนึ่งเดียวที่คุณมีก็คือความเชื่อว่ามันจะดีอะค่ะ สุดท้ายแล้ว The Star ออกมายืนยันว่ามันจะดีแน่นอนอย่างที่คุณคิดมุ่งหวังตั้งใจไว้นะคะแต่ในขณะเดียวกันการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันจะเกิดจากขั้วตรงข้ามนะคะ ถ้าคุณผิดหวัง จากคนที่อยู่ในพื้นที่ที่หนึ่งแต่คุณจะไปได้ดีมั่งมีสีสุขหรือจะได้คู่อยู่คนละพื้นที่ขั้วตรงข้ามกับสิ่งกับคนที่คุณเคย มี relationship ด้วย ยกตัวอย่างเช่น คุณเคยผิดหวังจากคนไทยด้วยกัน แต่คุณจะไปได้คู่แบบเซอร์ไพรส์ไม่คาดฝันเป็นชาวต่างชาติ ที่จะเข้ามาอุ้มชูดูแลหัวใจคุณนะคะ ดูแล take care คุณในทุกๆส่วน นะคะ หรือถ้าคุณผิดหวังเสียใจจากผู้ชายแถบตะวันตก อาจจะมาได้แถบตะวันออกหรือตะวันออกกลางนะคะ มันเป็นสิ่งที่พระเจ้าอยากจะเปลี่ยนใหม่ให้คุณ อยากให้คุณลองเปิดรับ เพราะว่าบางทีเนื้อคู่ของคุณนะคะ ที่มาด้วยโชคชะตา อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง หรืออาจจะมีบางสิ่งบางอย่างนะคะ เปลี่ยนไปจากเดิมที่คุณเคยคิดว่านั่นน่ะคือสิ่งที่เหมาะสม แต่พอ Universe ที่คุณได้ลองแล้วมันไม่ work เลยท่านอาจจะเจ็บปวดปางตายเลยด้วยซ้ำนะคะ กว่าจะ move on ได้ ดังนั้น Universe จะส่งสิ่งใหม่ๆมาให้คุณลอง ขึ้นอยู่กับว่าคุณน่ะตัดสินใจจะโอบรับโชคชะตาการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้หรือไม่ ในเรื่องราวของการเงินการงานเรื่องของธุรกิจนะคะ คุณน่าจะเสียเงินไปกับการลงทุนเยอะนะคะ แล้วก็เหมือนจะไม่ได้อะไรตอบแทนกลับมาเลย Universe ออกมาบอกว่าให้ตั้งรับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาแทนที่ แล้วมันจะเป็นผลดีกับคุณมากๆด้วย สิ่งนี้อาจจะเป็นสิ่งที่คุณ <coughs> ไม่เคยทำและไม่เคยลอง แต่ว่าการ การที่คุณจะได้เจอสิ่งนี้ค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องลงทุนในเรื่องของเงินทอง คุณแค่ลงทุนในเรื่องของการเปิดรับสิ่งใหม่ๆ ก้าวออกจาก comfort zone จากสิ่งที่คุณคิดว่าเฮ้ยมันไม่น่าเป็นไปได้ เราไม่น่าจะทำได้ ถ้าเกิดว่าลองทำดูอะ สิ่งนี้จะเกิดผลดีกับคุณ อาจจะได้งานขั้วตรงข้ามที่คุณไม่คาดคิดนะ เพราะอันนี้ไม่เคยคิดว่าจะได้ทำ แต่เมื่อคุณมีโอกาส สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ Universe อยากจะบอกว่าให้คุณโอบรับโอกาสไว้ มันจะเปลี่ยนแปลงไปสู่ความมั่งมีสีสุข The Star หมายถึงชื่อเสียงด้วยนะ ชื่อเสียงลาภยศเงินทอง คือสิ่งที่คุณจะได้รับจากการบิดหรือการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ คุณอาจจะต้องเสียบางอย่างค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วคุณก็ได้สิ่งนี้มานะคะ การสูญเสียมันเกิดขึ้นได้นะคะ เพียงแต่ว่าเราเรียนรู้อะไรจากการสูญเสียนั้นนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องเตรียม สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือการเคลียร์ energy ลบหรือว่าพยายามอย่าไปสนใจสิ่งที่คุณสูญเสียไปในครั้งนั้น ให้กลับมามองในสิ่งที่คุณมีในวันนี้มันคือต้นทุนชีวิตของคุณ เรื่องความรักด้วยนะคะ สิ่งเก่าๆผ่านไป สิ่งใหม่ๆก็จะเข้ามาแทนที่นะคะ เพราะว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คอยดูแลคุ้มครองปกป้องคุณอยู่ อันนี้คือ divine timing นะ มันถึงเวลาจริงๆที่คุณจะต้องถูกบิด ถูกเปลี่ยนแปลง เพื่อให้เกิดผลดีกับตัวคุณ ในแง่มุมของความรักอะค่ะ บางทีเสียบางอย่างไปเพื่อแลกกับสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเข้ามาแทนที่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ จากคนที่คนมีความคิดหวังคบกันมานานเป็นแรมปีนะ แต่ไม่ได้อะไรดีๆกลับมาเลย คุณจะได้คนที่ดีที่รักจริงหวังแต่งเข้ามาแทนที่นะ คนที่จะเข้ามาอยู่ด้วยกันกับคุณไปจนตลอดชีวิต แต่ยังคงจะเกี่ยวเนื่องกับชาวต่างถิ่นแดนไกลอยู่นะคะ เอ่อ ทีนี้เนี่ยถ้าท่านใดโสดมานานนะคะ ตัวคุณเองเนี่ย ก็พยายามให้ความหวังตัวเองอยู่ตลอดเวลา ความหวังที่ว่าเนี่ยมันกำลังจะเกิดขึ้นมาพร้อมกับเส้นทางใหม่ๆที่คุณไม่คาดคิดนะ อาจจะมีการพลิกผันเปลี่ยนงาน เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนที่อยู่ ต้องออกเดินเพียงลำพัง ต้องออกมาสู้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วการเริ่มต้นใหม่ใดๆทั้งหลายทั้งมวลนะคะ มันจะเป็นการดึงดูดเอาคู่ชีวิตที่ดีที่คู่ควรเข้ามาด้วย ยกตัวอย่างเช่น รู้สึกเหนื่อยอยากจะไปเที่ยว แต่ไม่คือ กลัวว่าเงินจะไม่พอดูแลครอบครัวจนลืมดูแลตัวเองนะ คุณแพ็คกระเป๋าจัดทริปเที่ยวง่ายๆไปภูเก็ตสมมุตินะคะ คุณก็จะได้เจอเนื้อคู่คุณที่นั่นเนี่ยประมาณนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เอามาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยมันจะเกิดจากการที่คุณเริ่มที่จะอยากทำอะไรสิ่งใหม่ๆ หรือทำสิ่งดีๆที่คุณไม่เคยมีโอกาสได้ทำเลย แต่ไปทำให้คนอื่นเสียเยอะแยะเลย หันกลับมาทำให้ตัวเอง แล้วคุณน่ะจะได้สิ่งดีๆ ความรักดีๆ การงานการเงิน หรือหนทางใหม่ที่ดี เข้ามานะคะ ในช่วงเวลาที่คุณตัดสินใจเริ่มที่จะออกเดินทาง หรือทำบางสิ่งบางอย่างที่ดีอะค่ะ เพื่อตัวคุณเอง คนบางคนเนี่ยใช้ชีวิตทั้งชีวิต เรียกได้ว่า อุทิศให้กับคนในครอบครัวนะ โดยที่ ไม่ได้สนใจความรู้สึกตัวเองเลยนะคะ แต่มันจะมีเหตุบิดความรู้สึกเครียดกดดัน เจ็บปวดจากคนในครอบครัวรอบข้างมันอยากให้คุณรู้สึก ฉันอยากออกไปจากตรงนี้ แล้วพอคุณได้ทำชีวิตคุณจะ มีคนเข้ามาดูแล take care ชีวิตคุณน่ะจะมีหนทางใหม่ๆ จะมีความรักดีๆเข้ามาแทนที่ ในแบบที่คุณสูญเสียไปให้กับคนที่ไม่คู่ควร แม้แต่กระทั่งคนในนั้นนะคะ เป็นคนในครอบครัวของคุณเอง บางครั้งคนในครอบครัวของคุณก็ไม่ได้เป็น safe zone ก็ไม่ได้เป็น สิ่งดีๆที่คุณให้อะไรบางอย่างไปแล้วแล้วคุณจะได้กลับคืนนะพอคุณตัดสินใจหันกลับมาให้ตัวเองแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ สิ่งต่างๆดีๆที่รอคุณอยู่อ่ะก็จะผุดขึ้นปรากฏขึ้นนะคะค่อยๆปรากฏขึ้นทีละอย่างสองอย่างไล่เรียงไปทั้งในเรื่องของคู่ชีวิตนะคะการงานการเงินชื่อเสียงนะคะลาภยศเงินทองใดๆเลยที่คุณเคยคิดฝันไว้นะคะแล้วคุณจะมีชีวิตที่มั่นคงจะมีชีวิตที่มีความสุขแล้วจะได้คนที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยเป็นคนที่ มีความรักแท้มีรักจริงมีความจริงจังจริงใจพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณนะอุปสรรคใดๆก็จะคลี่คลายเพราะคุณจะเป็นผู้ชนะนะคะพลังงานของคุณเกี่ยวเนื่องกับชาวต่างชาติอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะถ้าเป็นคนไทยด้วยกันน่าที่จะอยู่ไกลกันนะคะแล้วก็อาจจะมีความห่างในเรื่องของอายุค่อนข้างเยอะไม่คุณก็เขานะคะเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีมีนนะคะเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีสิงห์นะ ทีนี้คุณจะเป็นฝ่าย พลิกเกมด้วยตัวคุณเองหลังจากเกิดการการเปลี่ยนแปลงการสูญเสียในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยดีลอย่างที่บอกคนในครอบครัวซึ่งทำบางอย่างให้คุณรู้สึกฉันไม่เอาแล้วฉันอยากหลุดพ้นฉันอยากออกจากตรงนี้เพื่อนหรือที่ทำงานนะคะ คุณอาจจะรู้สึกไม่อยากตกเป็นเบี้ยล่างแล้วหันโฟกัสมาหาทางใหม่ๆคุณจะเกิดหนทางใหม่ๆเกิดขึ้นแต่หนทางนี้คุณแค่ลงแรงและความตั้งใจไม่ต้องลงเงินนะคะในท้ายที่สุดคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณคิดฝันเอาไว้นะคะรักแท้ที่มั่นคงกำลังจะเกิดขึ้นนะคะเพราะคุณเป็นควีนถือถ้วยควีนถือถ้วยเนี่ยเป็นคนที่ทุ่มเททุกอย่างทุกสิ่งค่อนข้างที่จะเยอะ นะคะแต่ว่าสิ่งที่เธอได้กลับคืนอ่ะมันคือสิ่งที่เธออยากได้มาตลอดทั้งชีวิต แล้วเธอจะได้มันแล้วคุณจะได้มันนะคะ คู่แท้อะไรใดๆที่มันเคยเป็นความฝันที่พับเก็บไว้หรือเคยคิดว่า <coughs> เฮ้ยมันคงไม่มีนะไม่เกิดขึ้นเพราะไอ้คนที่ดิวอยู่ล่าสุดมันก็แย่เต็มทีหรือว่าโสดมานานสู้มานานจนแย่เต็มทีแล้วก็ยังไม่เห็นเลยว่าความช่วยเหลือจะมาจากทางไหนมันจะมาจากการที่คุณ เเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้โดยที่คุณตั้งรับและหาหนทางใหม่แทนที่ ไม่ฟูมฟายเสียใจได้แต่ไม่ฟูมฟายไม่จมอยู่กับคำถามว่าทำไมสิ่งนั้นสิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นคุณอาจจะเสียคนที่รักที่สุดไปแบบกระทันหันด้วยทำไมสิ่งต่างนี้ต้องเกิดขึ้นไม่ต้องตั้งคำถามแบบนั้นตั้งคำถามว่าฉันจะอยู่อย่างไรฉันจะใช้ชีวิตอย่างไรให้ดีที่สุดนับจากนี้ฉันจะรับมือกับสถานการณ์นี้ยังไงแล้วหนทางนั้นนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่งมาให้แบบไล่เลียงมานะคะเหมือนเป็นกราฟชีวิตที่อยู่ในช่วงดิ่งลงสุดๆแล้วมันจะอยู่ในช่วงขาขึ้นนะคะ แล้วมันจะติดลมบนนะไม่มีวันที่จะร่วงหล่นหล่นลงมาอีกต่อไปนะคะหลังสำรับก็ออกมา confirm เช่นเดียวกันนะว่าคุณจะประสบความสำเร็จพบรักครั้งใหม่ที่ดีมีชีวิตที่สุขสบายการเริ่มต้นใหม่การเดินทางไปใช้ชีวิตต่างถิ่นต่างแดนการมีความสุขการมีครอบครัวความร่ำรวยกำลังจะเกิดขึ้นชีวิตคุณจะพรั่งพร้อมนะคะการแต่งงานสิ่งต่างๆที่คุณอธิษฐานภาวนาขอพรเอาไว้นะคะ คุณจะได้รับหลังจากการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ซึ่งมันเป็นโชคชะตาที่มันจะต้องเกิดขึ้นนะการหักหลัง คนบางคนจะเผยหน้ากากที่แท้จริงออกมาให้คุณได้รู้อยู่ในฐานที่มั่นแบบเงียบๆอย่างที่อาจารย์ซันบอกใช้สติคิดใคร่ครวญตัดคนคนนี้หรือพวกคนเหล่านี้ออกให้เร็วที่สุดเพื่อที่คุณจะได้พรในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ บางครั้งเราอาจจะมีคำถามว่าทำไมพระเจ้าถึงถึงให้เราเจอคนพวกนี้ นะอาจารย์ซันก็จะตอบว่าที่พระเจ้าให้เราเจอคนพวกนี้เพื่อให้เราเรียนรู้ไง ว่าเราไม่อยากเป็นอย่างพวกเขาว่าเราไม่อยากมีชีวิตอยู่กับพวกเขา เราไม่อยากจมปักดำดิ่งอยู่กับพวกเขาดังนั้นเราจึงจะต้องออกเดินทางออกไปใช้ชีวิตสลัดตัดคนเหล่านี้ออกไปไม่ต้องเสียใจกับคนที่ไม่เคยเห็นคุณค่าของคุณด้วย สำหรับคุณคนโสดก็เหมือนกันนะคะคุณไม่ต้องรู้สึกโดดเดี่ยวหรอกเพราะถ้าคนที่อยู่ในชีวิตคุณน่ะเป็นคนที่ทริกกี้ เจ้าเล่ห์หวังหลอกใช้คุณ คุณไม่จำเป็นต้องมีค่ะคุณมีแค่ตัวคุณนะคะกับจิตวิญญาณของคุณคุณไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวเพียงลำพังค่ะจิตวิญญาณของคุณอยู่ร่วมกันกับคุณเสมอเขาดูแลคุณมาตลอดคุณเองก็คุยกับเขาเยอะกว่าคนคนอื่นด้วยเยอะกว่าคู่ชีวิตเยอะกว่าใครใดๆในโลกก็คือตัวเราเอง คุณไม่มีวันโดดเดี่ยวนะคะเมื่อคุณรู้สึกดังนั้นได้แล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงโอบรับมันไว้และก้าวเดินไปอย่างกล้าหาญไม่ต้องกลัวนะคะ จะไม่มีอะไรทำให้ชีวิตพังได้นอกจากตัวเราเองที่จะทำมันพัง อยู่บนสติเดินไปหาแสงสว่างที่พระเจ้ากำลังจะ แง้มประตูบานใหม่ให้กันเถอะแล้วคุณจะมีชีวิตที่ดี การแต่งงาน พรที่ขอไว้ทุกข้อจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยดูแลคุณอยู่ นะคะการเริ่มต้นใหม่ธุรกิจความร่ำรวย ต่างประเทศชีวิตที่มีความสุขมองเห็นตรงนั้นให้ชัดเจนที่บริเวณกึ่งกลางหน้าผากให้ได้มากที่สุดในช่วงเวลากลางคืน รู้ถึงรสสัมผัสรู้ถึงความสุข การแต่งงานช่อดอกไม้กลิ่นเค้ก บรรยากาศเสียงหัวเราะผู้คน เงินเข้าบัญชีจำนวนเงินกลิ่นของเงินเวลาถอนเงิน กลิ่นอายของการจ่ายเงินเพื่อซื้อทองคำเป็นการลงทุน อะไรก็ได้ที่คุณคิด ตั้งจิตไว้ค่ะทุกคืน ทำให้ได้ดังนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงมันกำลังจะเกิดขึ้น อยู่ในระยะเวลารวดเร็วนะคะ อยู่ที่หนึ่งเดือนขึ้นไปบวกลบ หรืออาจจะเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นเอง เพราะเธอถือเพียงแค่ถ้วยเดียว ไม่นานเกินรอนะคะ อาจารย์ซันเป็นกำลังใจให้ เอาละ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจาก Archangel Gabriel กันหน่อยนะคะ นานแล้วก็ไม่ได้หยิบจับท่านมา วันนี้ก็เดี๋ยวเรามาถามท่านหน่อยว่ามีอะไรอยากจะแนะนำทุกท่านที่พบคลิปที่ยอดเยี่ยมคลิปนี้บ้างนะ ไหนดูซิอืม เอ่อ ว่าด้วยเรื่องของการ create ในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ Archangel ออกมาบอกว่า ให้ขอไปเลยโดยไม่ต้องกลัวนะคะ เมื่อถึงเวลาอันเหมาะสม คุณจะได้รับ และคุณจะรู้ได้เลยเมื่อมันใกล้เข้ามานะ เอ่อ ขอในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ Ask for what you want ขอแต่สิ่งที่คุณต้องการ ควบคุมความคิดและจิตของคุณให้มั่น ถ้าเกิดจิตเหลวไหลไปคิดเรื่องลบก็ดึงมาเรื่องบวก หรือฟังหรือดูในสิ่งที่จะลงใจในสิ่งที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ New Project สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มัน มัน มันมาพร้อมกับ New Project อ่ะ มันมาพร้อมกับสิ่งใหม่ๆ แผนการใหม่ๆ หรือความรักครั้งใหม่นะคะ ซึ่งทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดี คนคนนี้จะเข้ามาเป็นคู่ชีวิต คู่อุ้มสมของคุณด้วยนะคะ ดังนั้นขอไปเลยอยากได้แบบไหน บุคลิกลักษณะหน้าตาแบบใด แล้วคุณก็จะได้แบบนั้น ขอได้มากที่สุดเกินกว่าร้อยข้ออยู่แล้ว เอาจริงๆ อย่างที่อาจารย์ซันบอก แล้ว Universe ค่ะ จะทำการเรียกได้ว่าตกแต่งนะคะ เนิร์ฟตกแต่งให้มันเข้าพอดีพอเหมาะกับตัวเรานะคะ เอาล่ะ เป็นกำลังใจให้นะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ